สวัสดีครับวันนี้ช่างป๋อกลับมาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการใช้มีดเพราะว่า นานมาแล้วที่ไม่ได้ทำเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเนาะ ก็ตรงนี้จะเป็นมีด ด้ามบ้ง ห้าเล่มเจ้าเดียวเจ้าของอยู่กรุงเทพนะครับ แล้วก็จะเป็นด้ามบ้งหมดเลยแต่ว่าแต่ละทรงมันไม่เหมือนกัน อย่างเล่มนี้ก็คือ เอ่อ เป็นหัวตัด ด้ามบ้ง อันนี้เปิดคมแล้วนะครับแล้วช่างจะมาลง ใช้งานว่าคมหรือไม่ แต่ก่อนอื่นนั้นช่างจะแนะนำ แต่ละขั้นตอนว่าหรือว่าทุกๆครั้งว่ามีดใหม่ช่างไม่ได้แนะนำให้ลูกค้าเอาไปตัดไม้เนื้อแข็งนะครับ ในช่วงแรกๆต้องใช้ตัดไม้เนื้ออ่อนหรือว่าสับ หมูไก่พวกผักผลไม้พวกนี้ไปก่อน หลังจากผ่านการรับคม สิบครั้งขึ้นไปแล้วค่อยไปตัดไม้เนื้อแข็ง แล้วก็ในกรณีรับมีดนั้นต้องใช้หินสองชนิดชนิดนะครับก็คือหินรอบแรกหินหยาบให้มีดของเราคม แล้วก็รอบที่สองออกตามด้วยหินธรรมชาติหรือว่าหินป่งหรือหิน ปูมันนะครับเพื่อให้มีดของเราทน ก็คือเราจะลงไม้เนื้ออ่อนไปก่อนนี่เป็นปี่ไม้สักนะครับ แล้วเล่มนี้เป็นด้ามบ้งหัวตาบนะครับ ต่อไปเล่มนี้เป็น ด้ามบ้ง ด้ามบ้งนะครับ
พลัง
ปลัง เป็นของมีอินโดนีเซียหรือว่ามาเลเซียไม่รู้ แต่ว่าลูกค้าออกแบบมาให้นะครับออกแบบมาให้ช่างตีเป็นเล่มแรกที่ช่างลงตีเนาะ ถ้ามีดของเรา ชุบแข็งได้ในระดับที่เราเห็นความ แกร่งหรือว่า รอยชุบที่ชัดเจนนะครับเวลาเรารับ ได้แล้วเอาไปใช้งานก็เข้าในไม้ดีนะครับ เล่มนี้ก็ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ ปาราง ฝักมีดเป็นอย่างนี้ ต่อไปเล่มนี้จะเป็น ด้ามบ้งปลายแหลมนะคะ ทรงมีดโม้งนะครับ ก็ลองใช้งาน ก็เข้าเนื้อไม้ดีนะครับ นี่อยู่ที่สิบนิ้วนะครับทุกๆเล่มสิบนิ้วนะครับความยาวอยู่ที่สิบนิ้วแล้วก็สางหนา ห้าถึงหก มิลไล่ลงไปนะครับ นี่คือ สันตรงปลายแหลมด้ามบ้งนะครับ ตรงด้ามนี้จะเป็น ปีไม้สักแล้วก็ข้างในนี้ช่างก็อัด เกาอีโพซี่เข้าไปด้วยนะครับ ต่อไปเล่มนี้จะเป็น มาเชเต้ด้ามบ้งสิบนิ้ว ความหนาอยู่ที่ ห้าหรือว่าหกมิลไล่ลงไปเหมือนกันนะครับ จะลง ก็คมใช้ได้ครับ ใช้ได้ครับ มาเชเต้สิบนิ้วนะครับ แล้วเล่มนี้จะเป็น ปันโต ปังตอดัมบงนะครับ อันนี้เกือบสามนิ้วนะครับสองนิ้ว กว่าๆแล้วก็ด้ามบ้ง อัดเกาอีโพซี่เข้าไปข้างในด้วยนะครับ แต่ว่าไอ้ด้าม ข้างในนี้ก็ทะลุเหมือนกันนะคะทะลุ แต่นี่คือช่างจะอัดเกาอีโพซี่เพื่อความสวยงาม นะครับ อันนี้เปิดโคมมาเรียบร้อยแล้วจะมาลงใช้งาน ก็พอใช้ได้นะครับ ทั้งหมดไอ้ห้าเล่มนี้เป็นเจ้าเดียวเจ้าของอยู่กรุงเทพนะครับขอบคุณมากที่รับชม คลิปวิดีโอของช่าง ช่างไม่ค่อยมีเวลามาอัดคลิปวิดีโอให้ลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี ของช่างก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าเพราะว่า วิธีการทำมีดรับมีดรักษามีดการใช้มีดก็เป็นเรื่องเดิมๆช่างทำก็ไม่ค่อยมีมีสิ่งใหม่ๆที่จะมาบอกให้กับ เอฟ ซี ก็เลยทำเรื่องเดิมๆเท่านั้นก็เลยไม่ค่อยได้ทำนะครับครับขอบคุณมากครับที่รับชมครับ ด้ามบ้องชุบคมด้วยน้ำ มีรอยชุบที่ ชัดเจน